สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่สี่แยกไทรงามกำแพงเพชรอยู่ที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับวันนี้คือผมจะเดินทางไปที่นาบอกคำแต่ที่กำแพงเพชรนะฮะผ่านมาที่นี่ก็เลยแวะมาดู พอดีช่างเนตรมาด้วยนะให้ช่างเนตรมาช่วยขับรถก็เลยช่างเนตรก็จะมาดูเครื่องยันมาปรากฏว่า ถูกใจฮะถูกใจ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
ช่องไหนครับนายเฮียอ๋อผมจำเฮียได้แล้ว
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้มานานเลยเลยจำไม่ได้
จำได้ละ
ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นยันมา
ไอ้รุ่นไหนเฮีย
YM กองทอง115นะครับตัวนี้อยู่ที่ใต้ FC พี่ก็อยู่ที่ 24,000 ได้เลยครับ
YM นี่ไอ้เจ้าโลกหรือเปล่า
YM เจ้าโลกครับผม
เจ้าโลกนะ
24,000 นะครับ
ไม่ใช่เจ้าพลังนะ
ครับผมตัวนั้นจะเป็น DI 120นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยึดนะครับ
ไอ้นี้ ไทยหรืออินโด
ตัวนี้ของไทยครับผม
เนาะ
ครับของไทยเมื่อเล่ล่อง
ถ้า ผมเริ่มรู้แล้วว่า TF เนี่ยมันต้องมาจากไทยแลนด์
ครับผมตัวนี้อยู่ที่ 30,000 ได้เลยครับตัวนี้เป็นเครื่องยึดนะครับเครื่องเดิมๆ
เครื่องยึดใช่ไหม
ครับผม
อ๋อทีนี้ที่เดี๋ยวนี้คือผ่อนด้วย
ใช่ครับมีเครื่องใหม่ครับผมมีเครื่องใหม่
สดด้วยผ่อนด้วย แล้วผมจะผ่อนสักเครื่องได้ไหมน่ะ
ผมให้แค่พิจิตรกับกำแพงนะครับผมครับให้แค่ไม่ต้อง
อ๋อเหรอ อุตรดิตถ์หน่อยสักลายหนึ่งก็ได้นะ
ไกลมาก ตัวนี้จะเป็น 115Y ด้านนี้
ในช่างเนตรสนใจตัวนี้ที่ ช่างเนตรอยู่ที่บ้านนี่ไอ้รุ่นนี้ใช่ไหม รุ่นเนี้ย
ตัวนี้จะเป็น 115Y นะครับเป็นเครื่องยึดนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยนะครับพี่
เครื่องใหม่เนี่ยช่างเนตรกำลังทดสอบอยู่กำลังมองหา
ครับตัวนี้จะเป็น YM กองทอง115ตัวนี้จะเป็นเครื่องบิ้วนะครับ
อ๋อ
บิ้วคือเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูก
รุ่นเดียวกันหรือเปล่าใช่พี่
นะครับ ตัวเดียวกันครับแต่ตัวนี้ตัวนั้นเครื่องเดิมตัวนี้เป็นเครื่องบิ้วนะครับ
อ๋อเครื่องบิวก็คือ
บิ้วคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับคือเปลี่ยนชุดไส้ในใหม่หมดเลยมีรับประกันได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่
ได้การ ปรับแต่งเปลี่ยนใหม่มาแล้ว ครับ
25,000
25,000โอ้
25,000จะเป็น115นะครับ ด้านนู้นก็115 85,000โนะครับมีหลายราคา
ไม่มีอันนี้ก็เหมือนกันนะครับยันมาตัวนี้115บิวมาใหม่นะทำสีใหม่
ครับเดี๋ยว ตัว
คราวที่แล้วช่างเนตรมาว่าจะให้เลยมาร้านตะเขียว
อ๋อ
มาถึงร้านตะเขียวว่าจะเลยมานี่เลยไม่ได้มีโอกาส
ครับ
เลยมามันค่ำก่อน
ครับผม
วันนี้ผมจะไปที่นาบอกคำ
อ๋อ
ก็เลยผ่านมาก็เลยมาแวะ
ไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไปถ่ายวิดีโอนี่แหละฮะ
อ๋อครับ
ที่นาบอกคำ
ตัวอยู่เรื่องนู้นครับ
ตัวนี้สองตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะ
เดี๋ยวนะ115
2 15 2 5
ครับ25
อันนั้น2 4
ครับ2ถ้าจะเอาจริงก็23ได้ ไม่ยากนะ
ถ้ามากับพระพลคนรักย่าเหลือ 23 23
ใช่แล้ว 23จัดได้เลย
22
คุยกันง่ายๆนะครับขอมือหมุนยันว่าสักหน่อยลูกโชว์สักหน่อย
ไงฮะ
เดี๋ยวมาเป็น โชว์ครับตัว
เดี๋ยวจะโชว์ฮะเดี๋ยวจะโชว์มาแล้วต้องโชว์
ต้องโชว์ตัวหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
นี่
ดูไออันนี้หน้าอะไรนะมูเล่หน้าสี่
จะฟังเสียงเครื่อง
ครึ่งหรือเปล่า อ๋อดูตัวนี้ อันนี้บิวมาใหม่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราต้อง
นี่ฟังเสียงอะ
มันไม่ขาวเลยนะ
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเฮียเร่งหน่อย โอ้
มันเครื่องขึ้นดีอะไรไหม มันเครื่องเขียวปีเลย
อ๋อไอ้ตัวนี้นะ
เครื่องแน่นนะครับรับประกันให้เลยนะครับ ใช้ได้อีกนาน ฟังเสียงเดี๋ยวขอเดินตัว
โอ้ยทางเน็ตเห็นไอ้รถยางเอลคู่หนึ่งอะ แล้วยางเอล ลองฟังเครื่องนี้ฮะ โอ้โหเครื่องนี้รู้สึกจะแน่นดีนะ
ท่อรั่ว มันไม่ขาว มันไม่ขาว เครื่องยังขึ้นอยู่ มันเครื่องขึ้นดีเดี๋ยวพูดเลยนะ เอาเป็นไรถ้าเอาเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อให้เลย
ลองเล่นนะครับ
ไม่ขาว นั่นนะครับพี่ ไม่ไอไม่อะไรนะ เดิมนั่น จริงๆตัวนั้นยิ่งแน่นเลย
โอ้ยตัวนี้มันรุ่นใหม่ด้วยนะโอเคเลย
ใช่ขอตัวใหม่ตัวลูกมาเดี๋ยวให้พี่เขานั่นแหละตัวนี้ FC คนลากหญ้าเหลืออยู่ 30,000
ของเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ33,000ลดให้
ใช่ลดให้เหลือ 30,000
โอ้30,000นะฮะถ้าดูจากช่องพรรธน์พลคนรากหญ้า
ใช่ครับ
มาบอกเฮียเลยบอกว่าดูจากพรรธน์พลมาเดี๋ยวเฮียลดให้เลยครับ
ตัวนี้
30,000นี่งานไทยนะครับไม่ใช่งานอินโดนะ
ครับถูกต้องครับ
ดูฮะดูได้เลย TF TF ก็คือย่อมาจากไทยเลยไทยนะนี่ฮะ นี่ โอ้โห
โต๊ะเลยครับ
นี่ 120นะฮะ12แรง
สวยเลย
ปกติไอ้120ไอ้ของอะไร DI
DI 120
29,000ผมว่าเอานี้เข้าท่าดีกว่านะ
นี่เพิ่มอีกพันเดียวจะได้เป็นตัวใหม่แล้ว
เนาะ ใช่เพิ่มอีกพันเดียวได้ตัวใหม่เลย
ครับ
นี่ดูฮะ
เครื่องเดิมๆเลยนะครับ
เครื่องเดิมๆเลยฮะ ได้ลองแกะหรือยัง
ยังไม่ได้แกะได้รื้อเลยครับเครื่องตัวนี้นะครับ
ยังไม่ได้แกะใช่ไหม อ๋อเป็นเครื่องที่
ผมยึดเข้า
เรา ให้ลูกค้าผ่อนแล้วทีนี้ลูกค้า
ใช่ครับ ลูกค้าไม่ผ่อนก็ต้องยึดกลับ
ส่งไม่หมด เราเลยต้องยึดจับมากลับมาเหมือนมาขายเหมือนเดิม เนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมตรงเนี้ย นะ ทั้งสองช่องเลยนะพรรธน์พลคนรากหญ้าและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ผมติดใจไอ้ยางตัวเนี้ยยางล้อ ยาง L เนี่ย ยางเบอร์ L นะไปใส่รถไถดัดแปลงเนี่ยจะสวยแต่เป็นยางรอดอกครับท่านผู้ชมดูไกลๆก็ดูสวยแต่ว่าดูใกล้ๆก็สวยเหมือนกันแต่สวยน้อยกว่าดูไกลนิดนึง มาให้ช่างเนตรแบบไหน
22,000
ฮะ อันนั้นเท่าไหร่นะ
ลดให้22,000
22,000ไอ้นี่30,000เอานี่ไปดิ ฮะ ทางเนตรติดใจตัวนี้เพราะว่าแกเคยใช้ที่ผมวิ่งกันเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมบอกว่าตามช่างเนตรไม่ทันก็ไอ้รุ่นนี้แหละนะฮะ TF 115 LM นะฮะ
เดือนไหน เดือนไหนเดือดร้อนอีนกคน
นกเลยแอน อ่ะเดี๋ยวร้อนฮะท่านผู้ชม ไปเดินดู
ร้อนมันยาก
เอาไปขายยังไม่ขาดทุนตัดยัง เอาไปขายเลยนะครับ094
นี่ฮะเล่นจัดไปเลยครับพอดีเมื่อกี้ อยู่ไม่ทันมาไม่ทันยกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับนี่ ยันมา TF 115 LM นะครับเจ้าโลกนะฮะ เมื่อเช้านี้ก็ซื้อมา ทำตัวปั่นโรตารี่ช่างเนตรวันนี้ช่างเนตรหมดเงินไปแล้วฮะ20,000กว่า <laughs> คุ้มนะ บอกให้ผมมาตั้งหลายครั้งแล้วว่าถามผมว่าจะมาเมื่อไหร่จะมากำแพงเพชรนะ <laughs> ไล่สมใจแล้วช่างเนตรนี่ฮะท่านผู้ชม ที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับนี่ ที่อำเภอไทรงามกำแพงเพชรนี่ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ 0947039341 นะฮะโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะฮะว่ามีเครื่องรุ่นไหนโครงรุ่นไหนบ้างนะฮะตอนนี้ก็ยังมีอยู่มาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ